สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ On'Oum นะคะ ก็จะมาขอสอนแต่งหน้าในลุคที่หมอก็ขอแต่งหน้าเป็นหมอแต่อยากเป็นหมอแบบเกาหลีนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือการทากันแดดก่อนเลย ลง primer ของ Burberry นะคะ เน้นลงตรงหน้าแก้ม หน้าผากแล้วก็คางนะคะ ต่อมาก็ลงรองพื้นนะคะ นี่ก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ ต่อไปลงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะเน้นเป็นความแก้มใสแบบเกาหลีแบบปิ๊งปิ๊งอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัว tint นะคะของศศิ by ศรีจันทร์นะคะ Jolly Sweet Lip Tint นี่เนาะแล้วเราอะแตะใส่นิ้วก่อน แล้วก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ลงไปตรงหน้าแก้ม ขั้นตอนนี้นะคะ ต้องแบบว่าเกลี่ยให้มันแบบเนียนดีๆอะ ยิ้มไปนะคะ แล้วก็แต้มไปด้วย แก้มเราก็มีความชมพูขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาลงแป้งฝุ่นกัน คิ้วเกาหลีนะคะ ก็จะเน้นแบบคิ้วตรงๆเนาะ ใช้แปรงปัดหัวคิ้วนะคะ ให้มันสีอ่อนกว่า ตาก็ใช้ของ Tree Concept Eye นะคะ จะเลือกสีอ่อนๆ แบบนี้ ลุคนี้นะคะ เราก็จะกรีดตาแบบบางมากๆเลยค่ะ ขอบตาเราก็จะดูกลมโตแล้วก็แบ๊วขึ้นนะคะ ใครขนตาหนาจะไม่ติดขนตาปลอมก็ได้นะคะ เราก็แค่ปัดมาสคาร่านะคะ ให้ขนตามันเด้งๆก็พอ ปากอุ้มจะทาอมแดงนิดนึง ก็คือเป็นสี Daffodil นะคะ ไม่ใช่ ก็คือเป็นสี Pink Break ของ Tree Concept Eye นะคะ ปัดไฮไลท์นะคะ ตัวนี้ที่เลือกใช้ก็จะเป็นของ Becca ตัวนี้ ตัวนี้คือไฮไลท์สีแน่นมาก เดี๋ยวจะปาดตัวนี้นะคะ ปิ๊งมาก contour หน้านิดนึงนะคะ contour แบบเบาๆ เพื่อความหน้าเล็ก บางทีอุ้มขี้เกียจใช้แปรง ทัวก็จะบีบหัวแปรงเอาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปทำผมก่อน เฮ้ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าในลุคเป็นหมอสไตล์เกาหลีแบบนี้แบบนี้ ความเกาหลีในลุคนี้นะคะ ก็คือความผมหน้าม้านี่เอง ทำให้หน้าของเราออกมาแบ๊วมากขึ้นประมาณ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปอยกระแดะมีความแบบว่า ไม่รักดีมาก เดี๋ยวชี้ทางนู้น เดี๋ยวชี้ทางนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ใน Facebook นะคะ กด subscribe ใน YouTube ให้อุ้มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ เคสฉุกเฉินเหรอคะ อุบัติเหตุหมู่เหรอคะ ตอนนี้เลยเหรอคะ
Oh no!